สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมปี 2020 นะคะ สวัสดีคุณพ่อทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ที่เมืองไทยด้วยค่ะ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิดในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 14,707,000 กับ 74 คนแล้วค่ะ ผู้เสียชีวิต 284,571 คนนะคะ เมื่อวานเป็นวันแรกที่มีผู้ติดเชื้อโควิดในสหรัฐอเมริกาสูงถึง 250,000 ราย ภายในวันเดียวค่ะ แล้วก็เสียชีวิต 2,600 กว่ารายภายในวันเดียวด้วยเช่นกัน โดยทางการเขาแจ้งมาว่านะคะภายในช่วงคริสต์มาสจะมีผู้ติดเชื้อโควิดมากถึง 20 ล้านคนในสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยที่ฟลอริดานะคะก็ขึ้นมาเป็นรัฐที่ 3 รองจากแคลิฟอร์เนียและเท็กซัสที่ตอนนี้มีประชากรติดโควิดกว่า 1 ล้านเคสแล้ว และเขาก็ประมาณการกันว่าทุกๆ 23 คนที่ฟลอริดาจะมีคนติดโควิด 1 คนค่ะ น่ากลัวจริงๆนะคะ แล้วก็วันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะข่าวจาก ICE นะคะเขามีการจับกลุ่ม Nationwide เพิ่มเติมไปอีก 170 คนนะคะ ใครที่เป็นโรบินฮูดก็ระมัดระวังด้วยค่ะ แต่ก็มีข่าวดีนะคะ เมื่อวานนี้จาก DACA Program นะคะ หรือว่า DACA Program ใครที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วไม่รู้จัก DACA Program ว่าคืออะไร เราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้คุณกลับเข้าไปดูได้นะคะ เมื่อวานศาลสั่งนะคะให้ USCIS นั้นเปิดรับใบสมัครใหม่นะคะของกลุ่มนักเรียนที่เป็น DACA Program ก็คือเด็กที่เกิดเข้ามาที่พ่อแม่พาเข้ามาในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ให้มีโอกาสได้สมัครเรียนหนังสือต่อ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้เกี่ยวกับชีวิตของกลุ่ม DACA Program นะคะ แนะนำหนังสือเล่มนี้ค่ะ Life in Limbo อันนี้เขียนโดยอาจารย์ของเราเองนะ ปัจจุบันท่านสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะ ซึ่งเป็นการอธิบายนะคะชีวิตที่ยากลำบากของเด็ก DACA Program ค่ะ ซึ่งเราก็อธิบายไปในเทป เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ข้างล่างด้วยนะคะ ว่าคนที่อยากเรียนหนังสือที่นี่แล้วไม่มีโอกาสได้เรียนเนี่ยเขารู้สึกยังไง แต่ตอนนี้ทางการเนี่ยเขาทางศาลนะคะเขาบอกว่าให้ USCIS เนี่ย continue นะคะรับใบสมัครน้องๆเหล่านี้แล้วทีนี้มีคนถามว่าพี่คะ หนูอยากรู้ว่านโยบายลุงโจไบเดนที่เกี่ยวกับการนิรโทษกรรมโรบินฮูด 11 ล้านคนเนี่ย หนูต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้าง หนูอยากเตรียมเลย โอ้โห นะคะ วันนี้เราต้องบอกว่าให้คุณ keep in mind อย่างนี้ก่อนว่าข้อที่ 1วันนี้ที่เราพูดนี่คือวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ ลุงโจยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะคะ อย่างเป็นทางการ จะมีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ เลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะ วันที่ 14 ธันวาคม นะ แล้ววันนั้นก็จะมีสุริยุปราคาเกิดขึ้นพาดผ่านในสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ แล้วก็ ในการผ่านกฎ immigration เนี่ยนะคะ จะต้องผ่านออกมาเป็นกฎหมายที่มีความเห็นชอบจากสภานะคะ ซึ่งเราก็จะมีสภาสูงกับสภาล่างก็ต้องดูด้วยว่าใครเป็นคนคุมสภา ถ้าเกิดว่าสภาสูงกับสภาล่างเดโมแครตคุมทั้งสองสภาการออกกฎหมายก็จะง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดสภาสูง Republican เป็นคนดูแลนะคะ สภาล่าง Democrat เป็นคนดูแลก็อาจจะผ่านยากขึ้น แต่หรืออาจจะผ่านก็ได้จะต้องมีข้อแม้ข้อแลกเปลี่ยนโน่นนั่นนี่นะคะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ให้ง่ายๆ ข้อที่ 3 ก็คือตอนนี้ยังมีคดีฟ้องร้องอยู่ในศาลอีก 6 รัฐนะคะ ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ซึ่งเราต้องรอดูผลด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยใจเย็นๆ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นร่างกฎหมายนี้นะคะ ยังไม่มีการ implement ออกมา ยังไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ แต่ว่าวันนี้เรานำข้อมูลจาก Center of Immigration Studies แล้วก็ Immigration แล้วก็ Migration Policy Institution นะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของการ นิรโทษกรรมแล้วก็หลักฐานที่น้องควรจะเตรียมว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นการคาดการณ์กันเฉยๆนะคะ โดยที่ย้อนกลับไปในปี 1986 ตอนนั้นเป็นยุคของรัฐบาลเรแกนค่ะ ซึ่งท่านไม่ได้เป็นเดโมแครตนะ ท่านเป็นริพับลิกันนะคะ ได้ผ่านกฎหมายเข้าเมืองมาตัวหนึ่งชื่อว่า Immigration Reform and Control Act of 1986 นะคะ ตัวย่อคือ IRCA ค่ะ เป็นการแก้ไขปัญหาคนต่างด้าวนะคะ ก็คือให้มีการอภัยโทษ คนต่างด้าวนะคะ ที่เข้ามาก่อน 1 มกราคมปี 1982 แล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรมากกว่า 90 วันในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 1985 ถึง 1986 เนี่ย สามารถที่จะขอได้นะคะ ก็คือยุคนั้น 1986 เนี่ย ที่เรแกนออกมาเป็นยุคที่ตอนนั้นโรบินฮูดได้รับการทำอภัยโทษถึง 3 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาก็มียุค 1990 ค่ะ ก็คือยุคช่วงปี 90 เนี่ยนะคะคอนเกรสก็ผ่านกฎหมายออกมาอีก 4 กฎหมายเล็กๆนะคะ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับเป็นอภัยโทษเล็กๆตามมา อันแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Section 245I นะคะ ออกมาในปี 1994 โดยประธานาธิบดีคลินตัน ซึ่งท่านเป็นเดโมแครตนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็มีโรบินฮูดได้ไป 578,000 คนนะคะ โดยเขาจะต้องเสียค่าปรับคนละ 1,000 เหรียญค่ะ ต่อมาไอตัวนี้ก็มีการ renew อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในปี 1997 นะคะ แล้วก็หมดเขตไปในเดือนมกราคมปี 1998 แล้วก็ก่อนที่ประธานาธิบดีคลินตันจะพ้นตำแหน่งในปลายปี 2000 นะคะ ก็ผ่านกฎหมายอีกครั้งหนึ่งไอตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ให้มีคนที่เข้ามาก่อนวันที่ 20 ธันวาปี 2000 นะคะ ถ้าเกิดมีสปอนเซอร์ยื่นเรื่องให้ ก็สามารถขอใบเขียวได้ก่อนวันที่ 30 เมษายนปี 2001 นั่นหมายความว่าหมดเขตวันที่ 30 เมษายนปี 2001 ทีนี้มาในช่วง President Bush นะคะ ซึ่งท่านก็เป็น Republican ท่านก็ต้องการที่จะสานต่อค่ะ โดยสัญญาว่า จะออกกฎหมายเพิ่มเติมให้ในเดือนสิงหาคมปี 2001 นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจำได้ว่าประธานาธิบดีบุชเนี่ยถึงกับคุยกับประธานาธิบดีของเม็กซิโกด้วยซ้ำนะคะ ที่จะให้กลุ่ม Dreamers เนี่ย ได้รับการอภัยโทษ แต่ว่าความเขาเรียกว่าโชคร้ายก็คือหลังจากนั้นเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นเองคือเดือนกันยายนนะคะ เกิดเหตุการณ์911 ขึ้นมานะคะ ก็เลยไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมกับสิ่งนี้ แต่ว่าเขาก็มีอีกกฎหมายตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า The Nicaraguan Adjustment and Central American Relief Act ออกมาในปี 1997 ค่ะ ตอนนั้นมีประชาชนประมาณ 1 ล้านคนนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก Central America นะคะ ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาก่อนปี 1995 ได้ไปนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็ออกมาที่ชื่อว่า The Haitian Refugee Immigration and Fairness Act นะคะ ออกมาในปี 1999 เพราะว่า ไอ้กฎหมายนิการากวนก่อนหน้านี้ไม่ได้รวมเฮติเข้าไปด้วย คนเฮติก็เลยโวยว่าทำไมไม่มีของฉันด้วยนะคะ เขาก็เลยผ่านออกมา ทีนี้นับตั้งแต่ 9/11 เนี่ยนะคะ มันก็มีเรื่องของ security เกิดขึ้นโหดขึ้นนะคะ ดังนั้นมันก็เลยไม่ได้มีกฎหมายอะไรออกมานอกจาก DACA โปรแกรมที่ประธานาธิบดีโอบามาออกมา แต่มันก็ไม่ได้เป็น pathway ก็คืออย่างที่เราอธิบายไปในเทปแล้วว่าไม่ได้ให้อะไรสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนนั้นใช้ executive order ทำ เพราะว่าไม่ได้ทำผ่านสภาค่ะ ดังนั้นก็เลย ทีนี้ มาถึงวันนี้เนี่ยเราจะโพสต์วิดีโอของลุงโจนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์คลิปสั้นๆ ถึงนโยบายของลุงค่ะ โดยลุงพูดเลยนะ เดี๋ยวคุณเข้าไปดูข้างล่างนะคะ เราจะแปะไว้ให้ลุงพูดว่า day one เลยนะ on day one เลยนะ วันแรกที่ฉันเข้า ออฟฟิศเนี่ย ฉันจะให้ pathway นะคะ กับคนที่เป็น undocumented ในการที่จะเป็น pathway ของการเป็น citizenship นะคะ ลุงโจพูดอยู่ในคลิปนั้นเลย โดยในคลิปเนี่ยลุงโจจะกล่าวถึงกลุ่ม AAPI นะคะ AAPI ก็ย่อมาจาก Asian American and Pacific Islander 1.7 ล้านคนนะคะ ที่จะได้มีโอกาสรับการอภัยโทษในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ให้คุณเข้าไปดูเองนะคะ นั่นคือสิ่งที่ลุงพูด ทีนี้ มาถึงเอกสารอ้อไอ้กฎหมายเก่าๆที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้คุณต้องไปหาอ่านเอาเองนะคะ เพราะว่ามันมีเนื้อความมันมีใจความมันมี บทบัญญัติอีกมากมายนะ ซึ่งอันนี้เราแค่บอกว่าทำพูดให้มันสั้นๆขึ้นมาให้คุณเข้าใจว่ามันเคยผ่านกฎหมายแบบนี้แบบนี้มาในปีไหนๆมาก่อนเนี่ยนะคะ ทีนี้มาถึงเอกสารที่น้องถามว่าแล้วหนูจะเตรียมเอกสารอะไรบ้างอะพี่ อย่างที่บอกก็คือตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะเอาอะไรบ้าง แต่เอกสารที่เราจะพูดถึงในวันนี้ based on ของเก่าที่เขาเคยใช้ ตอนที่มันเคยมีการนิรโทษกรรม ออกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าเขาใช้อะไรบ้างเผื่อคุณยังไม่มีคุณจะได้ไปเตรียม ถ้าเกิดเขาออกขึ้นมา สมมติลุงโจพูดตามที่ตัวเองสัญญาไว้คือวันแรกฉันทำเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือเวลาอีกนับวันนี้คือวันที่5ธันวาไปจนถึงวันที่ลุงจะเข้าสาบานตนก็อีกประมาณแค่40กว่าวันเองนะก็คือถ้าเกิดมันออกมาเร็วเราจะได้พร้อมที่เราจะมีของนะคะ เตรียมไว้ในมือ อันแรกเลยก็คือพาสปอร์ตที่ยังไม่หมดอายุขอแน่นอนนะคะสำหรับใครที่หมดอายุไปแล้วเนี่ยให้คุณไปติดต่อที่กงสุลเราโทรไปถามกงสุลเพื่อทำการ confirm เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าหลายคนที่เป็นโรบินฮูดกลัวในการที่จะไปต่อพาสปอร์ตของตัวเอง ไม่ต้องกลัวนะคะกงสุลจะไม่โทรหา immigration เพื่อให้มาจับคุณไม่ใช่หน้าที่ของเขา ทีนี้บางคนบอกว่าพาสปอร์ตของหนูหมดอายุไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะตราบใดที่ถ้าเกิดคุณยังมี 13 หลักนะบัตรประชาชนคุณสามารถที่จะทำได้ แล้วคุณต้องใช้พาสปอร์ตหน้าที่มันมีวีซ่าอยู่ด้วยนะคะ ก็คืออันไหนที่มันมีวีซ่าให้คุณเก็บไว้ด้วย ก็คือเรียกว่าคุณมีพาสปอร์ตกี่เล่ม คุณเอาเก็บไว้ทุกเล่มนะคะ อันไหนที่มัน expire ไปแล้วหรือหมดอายุไปแล้วไปต่อซะนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามันจะต้องมีการนิรโทษกรรมมันต้องใช้พาสปอร์ตด้วยอย่างแน่นอน อันต่อมาคือหน้าวีซ่าเมื่อกี้เราพูดไปแล้วคือวีซ่าที่คุณเข้ามานะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือใบ I-94 ค่ะ ใบ I-94 คืออะไรนะคะ ก็คือตอนที่คุณเข้ามาอเมริกาถ้าเป็นยุคเก่า มันจะติดมากับไอ้หน้าพาสปอร์ตแบบนี้ คือทาง Immigration เนี่ยเขาจะแม็กติดมาให้เป็นใบเล็กๆ แบบนี้ติดมาด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะประทับตาวันที่คุณเข้ามาด้วยแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราทำให้ดูอันใหญ่ๆ ถ้าเป็นอันใหญ่ๆ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันจะติดมากับพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งเขาจะมีประทับตาด้วยว่าคุณเข้ามาวันที่เท่าไหร่นะ อันนี้ให้เก็บไว้ให้ดี อันนี้ใช้ด้วยนะคะสำหรับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เข้ามากลุ่มคนรุ่นใหม่จะไม่ได้ใบขาวๆแบบนี้นะคะ แต่คุณสามารถที่จะเข้าไปไอใบขาวๆแบบนี้ข้างล่างมันเขียนว่า CBP Form I-94 คุณเห็นปะ เออ เนี่ยข้างล่างเนี่ยนะคะ ส่วนคนรุ่นใหม่ที่เข้ามานะคะ จะไม่ได้เป็นใบขาวๆ คุณจะต้องเข้าไปดูออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ให้นะคะ เข้าไปเขาจะถามชื่อนามสกุลของคุณ วันเดือนปีเกิดของคุณและ passport number นะคะ แล้วคุณก็จะได้เบอร์แบบนี้ออกมา มันก็จะเป็น มันคืออันเดียวกัน แต่เนี้ยมันรุ่นใหม่ ไอเนี้ยมันรุ่นใหม่นึกออกปะไอตัวเนี้ยรุ่นใหม่ ไอตัวเนี้ยรุ่นเก่า เออ ถ้าเกิดว่าคุณจะหา คุณก็ต้องไปหาแบบรุ่นใหม่นะคะ ก็เข้าไปดูแล้วก็ปริ้นมาเตรียมเอาไว้ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีไม่เป็นไรนะ คุณใช้หน้าวีซ่าของคุณนั่นแหละที่เป็นตัวบอกว่าคุณเข้ามาวันที่เท่าไหร่ นะคะ ใบเกิดของคุณนะคะ ใบเกิดต้องใช้นะคะ ถ้าเกิดคุณมีลูกเกิดที่นี่ก็เอาใบเกิดลูกมาไว้ด้วยจะได้เป็นตัวแสดงว่าฉันมีญาติพี่น้องมีลูกอยู่ที่นี่นะ เอกสารที่แสดงว่าคุณอยู่ที่นี่จริง ๆ มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่น tax return ไปหาหมอ เช่น medical record ของคุณก็ได้นะคะ lease การเช่าบ้าน แบงค์นะคะ บัญชีธนาคารต่างๆ ใบจากโรงเรียนอะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นตัวบอก เพราะว่าปกติเวลาที่เขาจะออกกฎหมายเนี่ยเขาจะมี time slot ของเขา เช่นคุณจะต้องอยู่ณช่วงเวลานี้ ไปจนถึงช่วงเวลานี้อะไรเงี้ย คือเขาจะมี time frame ของเขาว่าจะต้องคนที่จะ eligible ต้องอยู่ประมาณนี้จนถึงประมาณนี้นึกออกปะอันนี้คือ based on ของเก่า ดังนั้นคุณควรจะเก็บเอกสารเอาไว้เพื่อเป็นการโชว์ว่าฉันอยู่ที่เนี่ยตลอดเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่นะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปหาหาดู รวมไปถึงถ้าเกิดคุณเคยขอใบเขียวมาแล้ว แต่ว่าเคสของคุณถูกปฏิเสธ ให้เก็บพวกเอกสารเก่าๆนั้นไว้ด้วยนะคะ ถ้าคุณต้องเคยไปขึ้นศาล immigration ก็เก็บไว้ด้วย รวมถึงถ้าเกิดคุณมีคดีไม่ว่าจะเป็น DUI การถูกจับอะไรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น criminal record อะไรต่างๆ คุณต้องเก็บแล้วคุณต้องโชว์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่า ในช่วงยุค ที่เขามีการ amnesty นะคะ มี1ส่วน4ของใบสมัครไม่ได้รับการนิรโทษกรรม เพราะว่าเขาตรวจสอบเอกสารแล้วมีการ fraud เกิดขึ้นก็มีการฉ้อโกงเกิดขึ้น 3 ล้านคนนี่คือเป็นกลุ่ม 3 ใน 4 นะคะที่ได้รับการอภัยโทษคือไม่ได้ได้ทุกคนในช่วงยุคปี 1986 นะ ดังนั้นก็คือเพื่อความชัวร์คุณมีถ้าเกิดคุณมี record ว่าคุณมี criminal history หรืออะไรก็แล้วแต่คดีอาญาเนี่ยคุณต้องบอกความจริงกับเขานะคะ แล้วก็เก็บเอกสารไว้ด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะได้เอามา evaluate หรือเอามาประมวลว่าคุณเนี่ยผ่านคุณสมบัติในการรับสมัครหรือเปล่า ซึ่งอย่างที่เราบอกนะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะคะว่าคุณสมบัติหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยออกมาเป็นยังไง แต่เนี้ย based on ของเก่าที่เขาเคยทำมา แล้วก็อย่าลืมเงินด้วยแน่นอนว่ามันจะต้องน่าจะมีค่าปรับแหละ เพราะว่านี้มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่รัฐบาลจะหาเงินหาทองนะคะ จากพวกเรา ดังนั้นเขาก็อาจจะปรับอย่างคราวที่แล้วเขาปรับคนละพันใช่ไหมแล้วคุณคิดดูคราวนี้ 11 ล้านคนถ้าปรับคนละพันเนี่ยรัฐบาลจะได้เงินเข้ากระเป๋าไปอีกตั้งเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นก็ เก็บเงินเก็บทองไว้ด้วย ทีนี้มีคนถามว่า นโยบาย immigration เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะการขอวีซ่าจะง่ายขึ้นหรือเปล่านะคะ หลายคนคิดว่าจะง่ายขึ้นแต่เราบอกเลยว่าไม่ เราคิดว่าไม่นะคะ จะมีเดี๋ยวเราจะต้องทำวิดีโอ extra ออกมาอีกวิดีโอหนึ่งที่อธิบายให้คุณฟังว่าบางอย่างที่เป็นนโยบายของลุงโจฟังดู very welcome immigrant แต่ในทางปฏิบัติอาจจะยากในทางปฏิบัติ เช่น การไม่สร้างกำแพง อันนี้อาจจะปฏิบัติยากนะคะ การให้วีซ่าแบบง่ายขึ้น อันนี้จะปฏิบัติยาก Muslim ban อย่างเงี้ย อันนี้อาจจะปฏิบัติได้ยาก เพราะมันเป็นการย้อนแย้งกับกฎของ national security คือความมั่นคงของชาติ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายเชิงลึกให้คุณฟังว่า โอเคมันออกมาได้ก็จริง แต่มันอาจจะทำได้ยากในเชิงของการปฏิบัติเพราะอะไรนะคะ แต่ณวันนี้ก็คืออันที่ตามที่น้องเล่าถามมาว่าเอกสารหนูควรจะเตรียมตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ย คือเราบอกไปแล้วก็ให้หลายคนไปเตรียมตัวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง ส่วนใครถามเรื่องการเลือกตั้งอัปเดตด้วยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ สวัสดีวันพ่อด้วยนะคะ